นี้นะคะจะพามาชมหมู่บ้านอยู่เจริญ1ลำลูกกาคลอง4นะคะเป็นบ้านชั้นเดียว 22 ตารางวา เป็นทาวน์โฮมชั้นเดียวนะคะ 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำบริเวณหน้าบ้าน นี่เลยอยู่ซอยที่ 2 ซอยกลางนะคะ ด้านหน้าหมู่บ้านจะเป็นร้านผ้าม่านนะคะ เข้าทางซอยร้านผ้าม่านได้เลย อยู่เจริญ1ลำลูกกาคลอง4นะคะ นี่เลยหน้าบ้านสามารถจอดรถได้ 1 คันภายในตัวบ้านนะคะนี่เลยพื้นที่จอดรถกว้างๆแบบนี้ให้เลย ในบ้านสามารถจอดได้ 1 คัน แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเรากั้นให้เรียบร้อย หลังนี้นะคะเรามีแถมฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำติดตั้งให้พร้อมใช้งาน แล้วก็ถ้าจองตอนนี้นะคะ นัดมีแถมแอร์ให้อีก 1 ตัว จองตอนนี้เรามีแถมแอร์ให้อีก 1 ตัวนะคะ กับหลังนี้นี่เลยเว้นหน้าบ้านนะกว้างขวางแบบนี้เลย พื้นที่กว้างมากนะคะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ 22 ตารางวาเลยนะบานประตูบานกระจกทั้งหมดเลยนะคะ บานประตูบานหน้าต่างเป็นบานกระจกอลูมิเนียมทั้งหมดเลย ภายในตัวบ้านนะคะ เราจะมี 2 โซนห้องโถง ห้องโถงแรกนี่เลยนะคะ ห้องโถงแรก ปูกระเบื้องให้เต็มนะคะ ปูกระเบื้องให้เต็ม แล้วก็ตัดด้วยโทนสีเทา สีขาวตัดด้วยโทนสีขาวด้านบนเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นฝ้าหลุมให้แบบนี้ อันนี้ด้านบนนะ นี่อยู่เจริญ1ลำลูกกาคลอง10เป็นบ้านชั้นเดียว ลูกค้าที่มีงบ 15,000 บาทขึ้นไป รายได้ 15,000 บาทขึ้นไป แนะนำหลังนี้ได้เลยนะ นี่เลยห้องนอนห้องที่ 1 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 2 ห้องโถงพร้อมกับห้องครัว รีโนเวทให้แบบจัดเต็มเลยค่ะ อันนี้เลยห้องโถงห้องที่ 2 โซนห้องโถงห้องที่ 2 นี่เลยโซนห้องโถง ห้องโถงห้องแรก ห้องโถงห้องที่ 2 แล้วก็ห้องนอนห้องที่ 2 ห้องนอนใหญ่มาก ห้องนอนกว้างนะ ห้องนอนกว้างมากๆเลยค่ะ นี่ห้องนอนห้องที่ 2 ห้องนอนใหญ่ ใหญ่ทั้ง 2 ห้องเลย ห้องที่ 2 อยู่ช่วงด้านหลังนะคะ อยู่ด้านหลัง ห้องแรกอยู่ด้านหน้า นี่เลย ถ้าสนใจรีบจองได้เลยนะคะ อยู่เจริญ1ลำลูกกาคลอง4ใกล้ฟิวเจอร์ ใกล้เซียรังสิต ออกรังสิตนครนายก ออกลำลูกกา ออกพหลโยธิน วิ่งทางด่วนได้ทั้งหมดเลยนะคะ เส้นนี้ นี่ห้องน้ำค่ะ 1 ห้องน้ำรีโนเวทให้ใหม่นะคะ ปูกระเบื้องแบบนี้ให้เลย ปูกระเบื้องให้เต็ม shower ชักโครกอ่างล้างหน้า เปลี่ยนให้ใหม่ยกเซตเลยค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่ยกเซตเลยอ่ะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ เราทำให้ใหม่ ในส่วนของห้องครัว ตรงนี้จุดวางเครื่องซักผ้า เคาน์เตอร์ครัวอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีช่องแสงพร้อมกับพัดลมระบายอากาศให้ ติดช่องแสงให้เรียบร้อยพร้อมกับพัดลมระบายอากาศให้นะคะ เคาน์เตอร์ครัวใหญ่มาก เคาน์เตอร์ครัวโซนของห้องครัวค่อนข้างกว้างนะ ไม่แคบเลย ห้องครัวกว้างนะคะ ด้านหลังถ้าสนใจนะ แนะนำได้เลยนะคะ รายได้ 15,000 บาทขึ้นไป ฟรีโอน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทต่อเดือน พร้อมกับบริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีทั้งหมดเลยนะคะ ฟรีโอน ฟรีดาวน์ฟรีปั๊มน้ำ แท้งน้ำ แล้วก็ติดตั้งแอร์ให้ฟรีอีก 1 ตัว แถมฟรีแอร์ให้อีก 1 ตัวนะคะ กับอยู่เจริญ1ลำ